มาหนูมาหนู มา ไอ้ดึงเลยสะพานอ่ะ ดึงสะพานว่ะไอ้ไปดึงสะพานมันจะไปอะไร อ๋อ พ่อ เป็นไหมนี่ เป็นไหมนี่
เป็น
เป็น
นิดนึง
เป็นกระเทยนะแรงว่าแรง <laughs> ว่าแรง เอา ใช้มือแล้ววันนี้ใช้มือแล้ว แดดมันแรงเกินนะผมทำงานก็งานไม่ค่อยลื่นนะครับ งานไม่ค่อยไหล เนื่องจากว่าอากาศร้อนนะครับ แบบนี้อันตรายนะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับจังหวัดผมนี่มีคนเป็นลมช็อก มีคนช็อกแล้วก็ ตุยนะครับหลายคนนะครับ เขตอำเภอขุขันธ์นี่ ก็ ร้อนนะครับเสี่ยงอันตรายนะครับ ใช่ไปไหนคนเดียวนี่อันตรายนะไม่ค่อยอยากให้ไปนะครับ แดดร้อนถ้าหลายคนก็มีคนเห็นก็พอได้ช่วยนะครับ อุ้มเข้าร่มช่วย ปฐมพยาบาลนะครับแต่ถ้าอยู่คนเดียวนี่เป็นลมตากแดดนี่โอ้ แย่นะครับ ใช่ไหมครับ คุณเดินไปไหนครับ
ผมจะหลับเลยครับ
ผมจะรับโอ้โห เอ๊ โอ้ใส่แว่นดำ <laughs> ใส่แว่นอยู่คนเดียว <laughs> แดดแรงนะครับถนอมสายตา กันรังสี UV โอ้กว่าจะได้จบคันนี้ก็เท่าไหร่นะได้ 1,200 นะครับหารกันไป กี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 5 5กี่คน6คนเนาะ ไป กำลังได้คนละ200นะครับ จะ4 โมงหรือเปล่าเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงนะ บ่าย 3 <laughs> เอา ตอนนี้ก็เหลืออยู่คันนั้นนะครับ คันนั้นหนึ่ง แล้วก็คันนี้หนึ่งนะครับ